ชานเกมเมอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มีแบบน่าสนใจมานำเหนอฮะ เป็นคนธรรมดาไม่ชอบว่าเราจะเป็นก้อนหิมะฮะ พิชิตอุปสรรคเพื่อไปอาร์กติกนะฮะ การย้ายครั้งใหญ่ของการหลอกลวงคืออะไร เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่น้อยมาก <laughs> น้อยมากนะ ทำไมอ่ะ อ๋อ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่น้อยมาก อ๋อในช่วงฤดูร้อนผ่านไปแล้วฮะ อากาศหนาวฮะขั้วโลกเหนือ มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ่ะไหนบอกไหนบอกว่าผู้ใหญ่น้อยมากอะถนนขรุขระอ๋อ มันจะมีอุปสรรคให้เราผ่านไปฮะ เราจะเป็นก้อนหิมะฮะ เราจะมาดูกันฮะว่าเราจะผ่านไปถึงตรงไหนนะฮะ เฮ้ย ตัวเราหมุนอยู่ข้างในนะ <laughs> หมุนติ้วๆอยู่เนี่ย <laughs> หมุนอยู่เนี่ย ไข่เจ๋ง เราเป็นไข่เจ๋งอะ โอเคฮะ เด้งดึงเข้ามา โอเค เฮ้ย อ๋อ ขยับได้เลย อ๋อ โอเค โอ้โห ดูสภาพแล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นก้อนหิมะฮะ ไปเลยฮะ โอ้ย ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ ลุยกันเลยฮะ นี่ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย รวดเดียวผ่าน ดูเซียนเขาเล่นกันยังไงฮะ นี่ โอ้โห ไม่ทันเลย เฮ้ย จะไปได้ไกลไหมเนี่ย โอ้โห อุปสรรคแรกก็จะไม่รอด เฮ้ย โอ้โห ดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนฮะ มาดีฮะ มาดีฮะ โอ้โห ยกมาขวางดิฮะ ไปเลยฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยว เฮ้ย ตั้งสมาธิดีๆฮะ ปั๊บ ไปแล้วฮะ ไปเลย เอ้ย เฮ้ย โอ้โห กระเด็นไปทางนี้เลย เดี๋ยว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  โอ้โห กระเด็นไปทางนี้เลย เอ้า แล้วไปไงต่อ ถ้าไปทางเนี้ย เอ้า ไปทางนี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย กระเด็นมาทางนี้ด้วย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีคน มี มีใครอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เอ้า ซานตาคลอส หัวทิ่มอยู่นี่ เอาคุยกับเขาได้ด้วยฮะ ใช่เหรอ ว่าแต่กลับยังไงอะ เฮ้ย ภาษาญี่ปุ่นอะ ไปทางไหนต่อ ทางนี้หรือเปล่า ทางลัดหรือเปล่า อาจจะเป็นทางลัด ไม่มีอะไรเลย ตายห่าแล้ว เอ้ากระเด็นมาทางนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ไปยังไงก่อนอะ ไปทางนี้ได้ปะ ไม่ได้ เอ้ย อ้อมไปได้ปะ ไม่ได้ อึบ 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 เอ้ยชิบะ เออ เออ ตาย <laughs> เดี๋ยวนะ ทีนึง อึบ แหม มาดีอะ ไปเลย เนี่ย รูดทีเดียว อืม โอ้ย ตายซะงั้น เอาใหม่ เอาใหม่ ความพยายามอยู่ที่เรา เอ้า เพื่อนล่วงไปแล้ว เดี๋ยว รวดเดียวผ่านเลย รวดเดียวผ่านเลย โอ้โห ไม่ผ่าน โอ้โห หัว หัวหลุด หัวหลุด ไปเลยฮะ ปึ๊บ นี่ เพื่อนดูเรา ดูเรา ดูเซียน ดูเซียนเขาผ่านรวดเดียวดู เออ โอ้โห เฮ้ย อาจจะเป็นทางลัด ทางลัด ทางลัดสู่ความสำเร็จ ทางลัดสู่ความสำเร็จ ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วครับเนี่ย เอ้ย ตกฉาก เอา ตาย ทางลัดสู่ความสำเร็จ ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย เอา เอาเพื่อน เพื่อน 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 เอาล่วงไปแล้ว ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ต้องค่อยๆประคับประคองอะ ประคับประคอง ต้องค่อยๆไปฮะ นี่ ต้องไปแบบรวดเดียว รวดเดียว หรือว่ายังไง ไปรวดเดียว ต้องค่อยๆไปหรือเปล่า ไปรวดเดียว ไม่ ตรงนี้ผ่านก็ยากแล้ว จะรอดไหมฮะเนี่ย ต้องค่อยๆไปฮะ นี่ดูเพื่อนดูเราดูเราอย่าดูเราดีกว่า โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะเก็บไปเลยฮะ ต้องตั้งสมาธิสมาธิก็ล่วงเลย มีผู้ท้าชิงคนใหม่อะ เลยฮะเลยฮะเราไปแบบรวดเดียวอะมันสุ่มอะไอ้ก้อนหินนี่มันสุ่มอะจังหวะผ่านได้ก็ผ่านเลยนะผ่านได้ไม่ได้จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดีเอาใหม่ใหม่นี่ถ้าผ่านได้เราก็ต้องไปเจออะไรอีกวะเนี่ยตรงนี้ก็ยากแล้วแหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหอะไรเนี่ยหินอะไรร่วงนักหนาเนี่ยเออเออโอ้โห จะรอดไหมครับ ทำไมเอ้าเพื่อนร่วงไปแล้ว แค่เดินผ่านสะพานก็ยากแล้ว เราต้องแบบรวดเดียวอ่ะต้องรวดเดียวอ่ะรวดเดียวพูดไปเลยเออรวดปูดปูดตายเลยตายอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะแบบนี้ <laughs> ยากเล็กน้อยอ่ะ <laughs> เออโอ้ยเออโอ้ยตาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอดไหมต้องใช้สมาธิอะต้องใช้สมาธิอะแบบ <laughs> หินกลิ้งอะตอนนี้เป็นหิมะกลิ้งอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนจะดีเหมือนจะดีมาดีอะมาดิมาดิเอ้ยโอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว เอ้ยโอ้อะไรอีกเนี่ยอะไรอะ อุปสรรคเหรออะไรอะคือมีไม้พายด้วยอะไรอะเอ้ายังไงอะอ๋อรอเรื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 อพายไปอะ <laughs> รอเรือพายไปรอลิงตายเรา <laughs> หน้าดำปีเลยเรือก็มาช้าเหลือเกินอะมาสิครับคุณเรือเอาเฮ้ยไม่มาเรือจะมาอ๋อโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา เหรอเฮ้ยเพื่อนใจเย็นรอรอรออย่าดันกันอย่าดันกันเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเออรอเรือก่อนเออโอเคไปดิไปดิเออไปดิไป <laughs> ไปดิแล้วโอเคผ่านได้แล้วใช่ไหมนายนายเก่งมากนายเก่งมากนายทำดีมาก <laughs> นายเก่งมากเรือมาแล้วมาเรือมาแล้วรอเรือรอเรือพายไปอ๋อแล้วเรือจะเลยอ๋อเฮ้ยใหญ่ใหญ่ เออค่อยๆไปเออ รอเรือพายไป รอเรือพายไปรอลิงไต่เราเออเออมาหัวหัวหัวเรือดีกว่าหัวเรือดีกว่าเดี๋ยวนะหัวเรือหัวเรืออยู่ตรงไหนยังไงทำไมไม่ไปอย่าโยกดิเฮ้ยอย่าโยกดิเฮ้ยหรือว่ามันโยกเองเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งโยก ตั้งใจตั้งใจฮะรอเรือพายไปเฮ้ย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 อย่าโยกดิเพื่อนอย่าโยกอย่าโยกเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนั่นไงสิ้นชีพซะ <laughs> บอกแล้วว่าอย่าโยกอย่าโยกแล้วต้องค่อยๆไปต้องค่อยๆไปเออนี่มาดีอะมาดีอะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเรือก็งงโอ้ทำไมเรือมันขยับไปขยับมางั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาดีอะมาดีมาไกลแล้วเนี่ยมาไกลแล้วเนี่ยได้เรื่องอะเสียงน้ำตกเป็นธรรมชาติแหละปึ๊บโอเคไปไปแล้วไปแล้วไปไปเฮ้ยขึ้นดิขึ้นโอเคคืออุ้ยผ่านผ่าน โอเคโอ้โหแน่นอนโอ้ไงโอ้โห ยังไงต่อไปทางนี้เหรอ โอ้โหโอ้โห ว่าอุ้ยผ่านเอ้าผ่านเหรอโอ้ยไม่ยากเท่าไหร่ฮะโอ้หมูตุ๋นอ่ะอุ้ยคือไงกลิ้งมาแล้ว โอ้กลิ้งลงพื้นเลยโอ้ กลิ้งแบบเร็วเออหัวหมุนนะโอ้เวียนหัวโอ้ อู้อู้อู้อ้าวผ่านเอ้าแค่นี้เองเอ้าอะไรครับเนี่ยอันนี้ง่ายอ่ะโอ้ตรงโซนสองง่ายอ่ะโอ้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหเป็นหิมะมาหน้าร้อนแล้วโอ้โหต้องข้ามถนนนี่เหรอหิมะอะไรข้ามถนนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกันเร็วซะเหลือเกินรถเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยผ่าน <laughs> รอดเว้ยรอดเว้ยครั้งเดียวก็รอดเฮ้ยเอาอะไรเนี่ยตัวอะไรอ๋อหัวกะโหลกโอเคไม่มีอะไรอ่ะเป็น prop ประกอบฉากอันนี้อะไรอ่ะ มันบอกว่าอะไรอ่ะระวังอะไรอ่ะระวังหมีหมีอ่ะไหนหมีไม่เห็นจะมีหมีอะไรเลย ไหนอ่ะ โอ้หมูอ่ะไม่เห็นมีหมีอะไรเลยมันบอกว่าให้ระวังหมีอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรเลย โอเคโอ้ยนั่นก็หมูเลยนะฮะหมูนะฮะไปเลยดีกว่าไปเลยเอ้ยเอ้ยมันจะอืมแม่ มียากกว่านี้ไหมฮะมียากกว่านี้เอ้ยสบายสบายเออโอ้ย ไปเลยฮะไปเลยฮะ <laughs> อุ้ยมาดีอะมาดีอะ โอ้หิมะมันไม่ละลายเหรอเกิดความสงสัยขึ้นมา <laughs> ติ๊งต่างว่าไม่ละลายแล้วกันอึ๊บเฮ้ยเอาไปไงเฮ้ยเอาเอาไปไหนรอดไงเออเอาเอาตาย เอา โอ้เริ่มใหม่เลยโอ้โห โอ้โหอ๋อเมื่อกี้มันมีให้ save โอ้เรายืมเราลืมโอ้ ผ่านแล้วรู้งี้ไป checkpoint ตรงนั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเล่นสุด โอ้โหจะมาไกลแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ไปแล้วไปแล้วโอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอเรือรอเรือรอเรือพายไปก่อน <laughs> รอเรือพายไปฮะรอลิงแต่เราเดี๋ยวต้องตั้งใจใหม่ฮะเอาใหม่ฮะโอ้โหสับไปถึงนู่นแล้วอ่ะไม่เป็นไม่เป็นหิมะแล้วอ่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่อึ๊บอ่าตรงนี้มาอ่าลงมาเอาหัวเรือนี่แหละหัวเรือน่าจะปลอดภัยฮะคิดว่าเมื่อกี้ถ้าท้ายเรือน้ำมันเข้าได้อ่ะห้ามโดนน้ำอ่ะหิมะมันจะละลายเอาไปสิฮะไปสิฮะโอ้ยงงงแงงอยู่เนี้ยไปสิครับไปสิเออไปไปแล้วอย่าอย่าอย่าเขย่าเยอะอย่าเขย่าเยอะเออค่อยๆไปฮะค่อยไป <laughs> ค่อยๆไปฮะโอเคโอเคเออมาดีเอ้ยมันทรงตัวดีฮะโอเคเออเออ อย่าเขย่าเยอะดิฮะโอ้ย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 โอ้โหอุปสรรคโอ้ยโอ้ยเอ้ย <laughs> จะเขย่าอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  <laughs> ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคโอเคโอเค ไปอืมแหมหมูตุ๋นนะโอเคไปเลยฮะโอเคตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ นั่นไปเจอหมีกัดตายทั้งนั้นน่ะอ๋อเอาใหม่ใหม่ ชวบโอเค ปั๊บเอาอันนี้อันนี้ยิงยาวโอเคอันนี้ไม่มีอะไรฮะอันนี้แค่กลิ้งลงเฉยๆฮะไม่มีอะไร กลิ้งลงภูเขาอู้ไปเลยฮะ <laughs> หัวหมุน ปั๊บต้องไป save ก่อนนะต้องไป save ก่อนนะเมื่อกี้พลาดตรงที่ไม่ได้ save อ่านี่ไงนี่เนี่ยจุดเกิดเขาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่มา save กับเขาอ่ะอ่า save เรียบร้อยต้องอย่างนี้เนี่ยเราผ่านเลยดีกว่าเรากระโดดผ่านไปเลยแบบนี้นี่ไงเพื่อนตายแต่เรารอด โอเคหมีรู้แล้วเมื่อกี้หมีใช่ไหมอ่าหมี <laughs> หมีต้องรีบเลยเพราะนั้นเราต้องรีบเลยฮะต้องรีบแล้วกระโดดกระโดดไปเลยฮะ <laughs> กลิ้งไปเลยฮะหมีมันกำลังตามมาคิดว่าตามมาแน่ฮะดูดูแล้วเดี๋ยวต้องรีบเลยฮะ ฟับไปเลยฮะไปเลยฮะรอบนี้มันให้ รู้แล้วไม่ต้องสงสัยนานแล้วว่าหมีมันคืออะไรต้องรีบไปฮะ ไปเลยฮะไปเลยโอเค ยาวๆไปฮะยาวๆไปไหนมายังไม่มันยังไม่ตามมาเว้ยมันยังไม่ตามมา เดี๋ยวนะ เนี่ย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 มันได้ยินเสียงมันวิ่งวิ่งวิ่งได้ยินเสียงมันวิ่งมาแล้วไปยังไงก่อนอ่ะไปยังไงก่อนโอ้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  รอดตลอดเพื่อนตายแต่เรารอดโอเค ไปยังไงอ่ะเดี๋ยวนะตรงเนี้ย แล้วจะออกจากโซนนี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะคิดวิธีก่อนเดี๋ยวนะมันต้องแบบต้องกลิ้งอย่างนี้ป่ะ กลิ้งแบบข้างๆนี่แน่เลยอ่ะยังงงๆกับเส้นทางอยู่อ่ะเมื่อกี้มันเป็นทางตันอ่ะให้เราออกทางไหนก่อน มันออกไม่ได้อ่ะออกยังไงอ่ะเนี่ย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 ออกยังไงข้างๆเหรอหรือหรือกลิ้งรอดไปเลยเอ้าเอ้ารอดได้นี่อ้าวเอ้ารอดอ่ะรอดเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บเอชิปอืมอ๋อโอเคไม่ยากอะไรอันนี้รถไฟเฮ้ยรถไฟยังไม่มาเลยสบายสบาย โอเคไปเลยฮะเฮ้ยผ่านแล้วดิง่ายอ่ะ เอชิปฟ้าโอเค โอ้โหทะเลทรายหิมะอะไรมาโผล่ทะเลทรายได้เอา save ก่อน รู้หลักแล้วเรา save แล้วโอเคเฮ้ย หิมะหิมะเราจะขึ้นเรือโอ้ขึ้นเรือไททานิก ไปเลยฮะโอ้โหอุปสรรค เราต้องขึ้นเรือเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะอุ้ยหมูอ่ะสบายสบายอ่ะชวบ อ่ะไปเลยฮะเออเข้าใจออกแบบดีไซน์ map ดีอ่ะเฮ้ยเอาเรายังไงต่อไปทางไหนต่อนี่เหรออ๋อโอเคเราขึ้นอยู่บนเรือแล้วฮะ ให้ให้สำรวจเรือหรือยังไงสำรวจเรือเหรอเฮ้ย เฮ้ยเราเป็นหิมะเราจะทำอะไรได้อ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ยได้ยินเสียงเรือด้วย โอ้โห เฮ้ยมันมีทางลงอ่ะเฮ้ยมีทางขึ้นก็มีฮะเอ๊ะขึ้นก็ได้ฮะขึ้นขึ้นอ่าขึ้นก็ได้ขึ้นไปไหนก่อนอ่ะเดี๋ยวนะห้องควบคุมเหรอโอ้ให้เราสำรวจเรือเอ้าขึ้นมาแล้วยังไงต่ออ่ะหรือว่ารอรอเรือมันมันเคลื่อนแค่สำรวจเรือเฉยๆหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนน้ำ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 ไม่ได้เอ้ย โอ้ยโอ้ยเราโดนน้ำไม่ได้โอ้ย หิมะจะละลายหิมะจะละลาย โอ้โห อ๋อต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าในร่มฮะโอเคห้ามโดนน้ำด้วยฮะ ห้ามโดนน้ำเฮ้ยอ๋อเรือมันเคลื่อนที่นี่เดี๋ยวนะเราเราก็แค่รออย่างเดียวแน่เลยเราถึงฝั่งแน่เลยโอ้โห Arctic Circle อ๋อมีหิมะเต็มไปหมดอย่างนี้แล้วจะไปไงอะแน่นขนาดนี้ชมบรรยากาศไปก่อนนะชมบรรยากาศไปก่อน โอเคผ่านนะอ๋อ โอเคมาดีฮะมาดีฮะต้องลงแผ่นดินใหญ่แน่ๆเลยฮะต้องลงอีกฝั่งหนึ่ง โอเคผ่าน โอ้ขั้วโลกเหนืออย่างปลอดภัยฮะโอเค กับขั้วโลกเหนือเราต้องต้องเดินทางกลับขั้วโลกเหนือเหนือเรื่องประมาณนี้เหรอ โอเคกลับมาแล้วอุ้ยนั่นไงจุด checkpoint โอเคโอเคในที่สุดที่สุดการผจญภัยอ่ะ <laughs> อึ๊บนี่ขึ้นเรือหิมะขึ้นเรือ ป๊าบไม่ละลายด้วย ไปเลยฮะโอเค จุด checkpoint จุวิงเรียบร้อยอ้าวแล้วไงต่อเอา นี่คือผ่านแล้วเหรอนี่คือจบเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ เอายังไงต่อนี่คือคือเราผ่านแล้วเหรอเอาเอาผ่านเหรอเอาแบบนี้เล่นผ่านเฉยเอา โอเค โอ้เย่เย่ผ่านเฉยโอเคเฮ้ยมี teleport ด้วยอ๋อนี่ไงอาร์กติกอ๋อมีด่านทั้งหมดสี่ด่านโอ้เราผ่านนี่ใช้ได้เรามาถึงอาร์กติกโอเค เย่เย่ผ่านเฉย <laughs> เฮ้ยสนุกดีอะแบบนี้สนุกดีอะ <laughs> โอเคฮะโอ้โหไม่คิดว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้ได้ฮะโอ้สนุกอยู่ฮะแต่ว่าต้องต้องใช้การประคองหิมะอยู่หลายจุดอยู่นะฮะโอเคฮะสนุกฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่เย่แสงเงาดี
ชานเกมเมอร์